คนเล่นของที่เฮ็ดผิดครูผิดคายดู๋ๆก็มักสิมีแนวเป็นไปหลายแบบ ตั้งแต่ทำมาหากินบ่ขึ้น คนซัง บ้านแตกสาแหรกขาด บ่ซั้นก็ตาย แต่ว่าที่เลวร้ายกว่าตายก็คือกลายเป็นปอบ มึงเบิ่งผู้สาวอีนั่นงามงามวะ บักคำพวมนั่งเบิ่งหมอลำซี้นิ้วให้หมู่เบิ่ง คนใดวะ บักเปียวเหลียวเบิ่งนำแต่ว่าก็บ่เห็นจักคน มีแต่ซุมผู้เฒ่า 3-4 คนนั่งอยู่นำกัน คนนั้นเด้ที่ใส่เสื้อสีเหลืองๆนั่นแหม ผ้าซิ่นสีดำนั่นน่ะ บักคำซี้นิ้วไปทางเก่านั่นละ หมู่เหลียวไปเบิ่งนำเห็นแต่ซุมผู้เฒ่านั่งจับกุมกันคือเก่า บ่เห็นผู้สาวผู้ใดจักคนที่ใส่เสื้อเหลืองนอกจากแม่น้าผู้หนึ่ง ลาวอายุหว่าง 60 นี่ละ แถมใส่ผ้าซิ่นสีดำคือมันเว้านั่น หันยิ้มมาทางซุมมันเนาะ ถ้าสมัยสาวๆก็สิเป็นตาผู้งามอยู่ แต่ว่านี่ลาวเฒ่าคักแล้ว เบิ่งทรงบักคำคือสิตาฝาดแท้ๆ ว้าย มึงเบิ่งจั่งใดเป็นผู้สาววะ หมู่ว่า แล้วก็หันไปเบิ่งหมอลำต่อ ฮ้านหมอลำเขาสร้างไว้ในวัดถาวรเนาะ มันเป็นวัดประจำอำเภอ ฮ้านบักใหญ่เติบ แต่ว่าฮ้านมันบ่สูงปานใดเดะ มีหลังคาสังกะสี ฟังเบิ่งหมอลำผู้แรกขึ้นมาเนี่ยก็ม่วนคัก มันเป็นหมอลำกลอน ลำใส่เสียงแคนแตนแตนแตน มันบ่ได้มีไมค์มีหยังคือสมัยซุมื้อนี้ คนฟังสิต้องเงียบเด้บัดยามเพิ่นลำ บ่ซั้นซุมข้างหลังสิบ่ได้ยิน มีหมอลำมาแข่งกันสองคนว่าซั้น ผู้ที่ขึ้นก่อนนี่โอ้ย คนมักหลาย คันผู้ที่สองขึ้นมาลำบ่ม่วนนี่เพิ่นสิพากันกลับบ้านว่าซั้น หมอลำก็ลำไป แต่ว่าบักหมู่เพิ่นนี่ก็คาตาแนมสาว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่หั้นแหล้ว นางดามื้อนี้มาแข่งลำนำเขาก็ตื่นเต้นแฮง ไคแหน่มีพ่อกับแม่กับน้าขางมาเป็นหมู่นำ ธรรมดาเพิ่นไปหาลำอยู่เลาะบ้าน บ่เคยมางานใหญ่ๆจักเทื่อ คนหลายปานนี้ก็แฮงตื่นเต้น พอดีแม่ใหญ่ขางผู้เป็นน้าเพิ่นนี่ ใส่เสื้อสีเหลืองย่างมาทางหลังเวที มึงบ่ต้องย้านอีดา กูมีของดีสิเฮ็ดให้คนฮักคนหลง คนสิมักมึงหลายกว่าอีหมอลำที่อยู่เทิงฮ้านนั่น แม่ใหญ่ดาจ่มคาถาเป่าหัวให้หลาน เอา นี่คายอ้อ กำใส่มือไว้ตลอดบัดลำ บ่ซั้นก็ยัดใส่เสื้อชั้นในมึงดีๆ แม่ใหญ่ขางเอาฝ้ายกับดอกไม้กำน้อยๆกำหนึ่ง ยัดใส่มือนางดา จากนั้นก็แอ่นแอวเจ้าของไปข้างหน้า เอามือตบอันนั้นเจ้าของดังเป๊ะเป๊ะสามเทื่อ เฮ็ดคือกูเบิ่งก่อนดู แม่ใหญ่ขางบอกหลาน นางดาก็เฮ็ดนำ เพิ่นก็พากันไปยืนอยู่หลังเวทีนั่นละ มื้อนี้ได้พ่อใหญ่สามาเป่าแคนให้ ลาวก็เป็นหมอแคนที่ไปซอยเป่าแคนให้นางผางลำผีฟ้ารักษาคนประจำ พอหมอลำผู้แรกลำเสร็จ คราวหนึ่งก็มีเสียงประกาศจากโฆษก ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับหมอลำสาวเสียงดี จากทางบ้านหนองปลาจ่อย หมอลำสีดาศรีเมือง พอประกาศจบคนก็ปรบมือสวด ถ้าเบิ่งว่าหมอลำใหม่สิลำสู้หมอลำผู้เก่าได้บ่ พอนางดาก้าวขึ้นเวทีส่ำนั้นล่ะ คนก็ซากันตึงตึง ปาด หมอลำจั่งใดมาผู้งามแท้ ปานนางฟ้าเลยน้อ ว่าซั่น บ่อยแต่ลำขึ้นคำแรก คนในงานนี่ปานถืกมนต์ เสียงลำมันดิ่งเข้าไปในโสตประสาท แฮ่งหลงใหลเคลิบเคลิ้มกว่าเก่า พากันหาเงินหาคายมาให้หมอลำ พ่อใหญ่เฒ่าๆ อันหนึ่งก็ยังลงทุนเอาเงินสตางค์แดงไปตั้งว่า 10 ตังค์ พากันฮือฮาว่าซั่น ลาวเป็นเศรษฐีนาเขาลอนี่ละ เงินสตางค์แดงสมัยเก่ามันสิมีฮูเจาะหม่องกลางเนาะ เอาเสียกห้อยเด้ มีตั้งแต่สตางค์หนึ่ง 5 สตางค์ แล้วก็ 10 สตางค์ ถ้า 100 ตังค์บาทหนึ่งพอดี พอหลานขึ้นเวที แม่ใหญ่ขางก็ย่างกลับมานั่งหน้าเวทีนำพี่สาวพี่เขย แล้วก็หันไปแนมเบิ่งผู้บ่าวใส่เสื้อหมอฮ่อมสองคน อยู่ห่างกันบ่ไกลปานใดดอก ส่งสายตาให้เพิ่นออกไปข้างนอกพ้อกันหน้าวัด มึงสิไปไสบักคำ บักเปถาม เดี๋ยวกูไปนี่คราวหนึ่ง มึงถ่ากูอยู่นี่ละ ว่าแล้วก็แล่นนำดากผู้สาวไป ผู้หมู่นี่ก็เหลียวเบิ่งนำ สงสัยมันสิฮู้จักแม่ใหญ่เสื้อเหลืองนั่นติว่าซั่น ก็สิเป็นพี่น้องมันละวะ ก็บ่หัวซาละ หันกลับมาเบิ่งหมอลำต่อ โดนเห็นแต่หมู่ย่างก้อยๆ กลับมา นั่งลงสาด เหลียวไปอีกทางหนึ่ง แม่ใหญ่เสื้อเหลืองก็ย่างกลับมาสาดเจ้าของ มึงไปไสมาวะ บักเปสงสัยท่าทางหมู่อารมณ์ดี กูได้ผู้สาวผู้นั้นแล้วเด้ ป๊าด คนจั่งใดมาผู้งามคักวะ มันเอาแต่เพ้ออยู่บ่เซา เฮ้อ สูไปหากันแนวใด คือได้ไวแท้ บักเปสงสัย แม่ใหญ่อันนั้นเฒ่ากะด้อกะเดี้ย ยังสิว่าลาวเป็นผู้สาวอยู่ เถียงนาเลาะนี่แหล้ว บักคำว่า พอนางดาลำแล้วก็พากันนอนอยู่ศาลาวัดนั่นละ หอนสิกลับเลยเพิ่นก็เอาเกียนมา ย้านคนปล้นกลางทาง พากันเอาเงินออกมานับเด้ว่าได้จักบาท ป๊าด มึงก็ได้หลายแท้อีดา บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วล่ะ หาตั้งแต่นำหมอลำนี่ก็พออยากพอกินไปเป็นปี แม่ใหญ่สารผู้เป็นแม่ว่า ค่าโต 3 บาท อีก 2 บาท 60 ตังค์นี่ได้เทิงหน้าฮ้าน ข้อยแบ่งให้น้า 50 ตังค์เด้อ ค่าครูหีใหญ่เจ้า นางดาเอาเงินให้น้า แม่ใหญ่ขางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ลาวสิไปนำหลานอยู่ตลอด มีหน้าที่เป่าหัวให้ก่อนสิขึ้นเวที สมัยแต่ลำใหม่ๆได้ค่าโตบาทเดียว แต่หลังจากที่มีชื่อเสียงแล้วก็สิเริ่มมีค่าโตหลายขึ้นหลายขึ้น แพงๆแหน่ก็ 4 บาท 5 บาท ก็แบ่งค่าโตให้หมอลำบาทหนึ่ง เจ้าของก็พากันนอน ตื่นเช้าก็จั่งออกเดินทางกลับบ้าน แรกๆนางดาก็ให้น้านี่ละเป่าหัวให้ แต่ว่าหลังๆเริ่มมองว่าบ่อยากจ่ายเงินให้น้าเทื่อละ 50 ตังค์ ก็เลยอยากเรียนเอง แม่ใหญ่ขางก็เลยสอนให้ คาถาครูหีใหญ่นี่ มันเป็นคาถามหาเสน่ห์ครอบจักรวาล ถ้ามักผู้บ่าวผู้ใด ว่าคาถานี่แล้วตบอันนั้นเจ้าของเป๊ะๆสามเทื่อ ผู้บ่าวที่ล็อกไว้นี่สิมาหลงมักทันที แล้วก็สิเฮ็ดให้เห็นว่าเพิ่นนี่ผู้งามคัก ถ้าเลี้ยงม่อนก็สิได้ม่อนโตใหญ่ สาวไหมไหมก็บ่ขาด หาปูหาปลาก็ได้หลาย ข้าวในนาก็งามบ่เป็นเพี้ยเป็นพายเด้ เวลาผ่านไปนางดาก็ได้หมอแคนมาแต่ทางอุบลมาเป็นผัว ก็พากันออกหาลำไป ส่วนแม่ใหญ่ขางแต่ก่อนลาวเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ว่าย้อนเป็นคนขี้คร้านลาวก็เลยเซาเฮ็ด ผัวก็ตายเนาะ หากินโดยการขอเงินขอคำเขา หรือบ่ซั้นก็แนวอยากแนวกินจากผู้ชายซุมมาติดพันนั่นละ บ่ได้สนดอกว่าลูกไผผัวไผ มันบ่แม่นผู้เดียวเด้บัดนี้ ว่ามันเป็นสิบเป็นซาว อยากได้ผู้ใดแล้วก็จ่มคาถาครูหีใหญ่แล้วก็ตบเป๊ะๆสามเทื่อเป็นอันเสร็จลาว มื้อหนึ่งบัดมีผู้ชายหน้าตาดีผู้หนึ่งย่างเข้ามาในหมู่บ้าน ใส่กางเกงสแล็กรีดอย่างดี เสื้อเชิ้ตสีขาว บ้านสาวขางไปทางใดครับ นายอันนั้นถาม พ่อใหญ่ที่ลาวนั่งอยู่ใต้กกบักยมก็คิดแหล้ว ว่าเจ้าของหูฝาด ฮะ มึงว่าจั่งใดเกาะ มาหาผู้ใดก็ว่า สาวขางแหมครับ เพิ่นว่าบ้านอยู่ทางคุ้มใต้ว่าซั่น เพิ่นตอบ เหลียวเบิ่งแล้วหมอนี่น่าสิบ่เกิน 30 แต่แม่ใหญ่ขางนี่พวมสิเข้า 60 แล้ว แม่นหยังอีกน้อบัดนี้ มาจั่งซี้อีกแล้ว พ่อใหญ่คิด ถามออกไปว่า มาแต่บ้านใดล่ะนาย คือได้พายกระเป๋า เหลียวเบิ่งกระเป๋าผ้าที่พายมานำ มาแต่ทางบ้านไผ่ครับ จับรถไฟแล้วก็ย่างต่อมาเอา สมัยนั้นมันบ่มีรถเมล์เด้ ส่วนใหญ่ก็สิไปนั่งรถไฟ บ่ซั้นก็ขี่เกวียน หรือบ่ซั้นก็ขี่รถม้า พุ้นละย่างลงซอยนี่ไป แว่ขวาเด้อล่ะ มีกกบักมี่อยู่หน้าบ้านนั่นล่ะ ไปถามเอาโลด พ่อใหญ่ชี้นิ้วไป บ้า มันสิมาม่มสามมื้อบ่ มันสิบ่คือบักก่อนๆนี่ติเหรอ พ่อใหญ่ว่า นายอันนั้นก็ย่างลงไป ไปพ้อบ้านผู้สาวก็เข้าไป เห็นแม่ใหญ่ขางนั่งอยู่ใต้ล่างเฮือน พวมเกียม่อนอยู่ สวัสดีครับคุณแม่ ผมมาหาสาวขางครับ แม่ใหญ่ขางตกใจย้อนเพิ่นจำผู้บ่าวได้ แต่ว่าเจ้าของบ่ทันได้จ่มมนต์หยังก็เลยเห็นเป็นผู้เฒ่า เออ อีขางมันไปธุระข้างนอก คราวเดียวก็มาดอก นั่งถ่ามันซะก่อนเด้อว่าซั่น จัดน้ำจัดท่าให้ผู้บ่าว แม่ใหญ่เฒ่าแม่แม่ใหญ่ขางนั่นพวมนั่งตำหมากอยู่ใต้ล่างเฮือนก็แนมเบิ่ง บ่ปากหยังดอก เห็นแต่แม่ใหญ่ขางย่างเข้าไปในสวนหลังบ้านคราวหนึ่งก็ย่างออกมา บ่อยแต่เห็นหน้าแม่ใหญ่ขาง บ่าวนั่นก็ทักขึ้นมาทันที สาวขาง อ้ายมาหา นั่งถ่าอยู่คราวหนึ่งแล้วละ ว่าซั่น นางผางผู้ลูกสาวกับแม่ใหญ่เฒ่าก็พากันแนมหน้ากัน เฮ็ดสีหน้าบ่สำบายใจดอก พอฮอดยามมื้อแลง ผู้บ่าวนั่นก็นอนในห้องนำแม่ใหญ่ขางนั่นละ อยู่ได้ 3 มื้อก็กลับไป แต่ว่าท่าทางตอนย่างออกบ้านนี่ มันเป็นเม่อๆลอยๆเด้ หมาก็เห่าก็หอนนำดากสวดสวด ขาง กูว่ามึงเซาเฮ็ดแนวมื้อนี้ได้แล้วล่ะ มันเป็นบาปเป็นกรรม ผู้แม่ใหญ่เฒ่าว่า แต่ว่าแม่ใหญ่ขางเนี่ยหันมาเฮ็ดตาขวางใส่ อยู่ซื่อๆ อย่ามายุ่งเรื่องของข้อย แม่ใหญ่เฒ่าฟ้าวหลบตาลูกสาว ย้อนฮู้อยู่ว่าหยังเป็นหยังเนาะ สมัยแต่หลายสิบปีก่อนนี่ ตอนนางขางหัดเรียนวิชาครูหีใหญ่ใหม่ๆ ก็ได้ลูกได้ผัว แต่ว่าพอลูกใหญ่มาจักหน่อยก็เริ่มมีผู้ชายเข้ามาติดพัน ก็เถียงกันเด้บัดนี้กับผัว ลูกเขยสิเคียดแนวใดบุ เห็นแต่มาบอกแม่เฒ่าพ่อเฒ่าว่า อีขางมันสิเป็นปอบเด้แม่ เมื่อคืนข้อยเห็นมันลงไปกินไก่ในเล้า เห็นแต่วางซากไก่สี่ห้าโตนี่ละบึ๊บลงใส่เตียง แต่ละโตถืกจกไส้ออกมาเบิดแล้ว มึงหาเว้าไปทั่วเด้อทิด บ่แม่นหมากัดตายติ เอาไปฝังไว้ในสวนพุ้นไป แม่ใหญ่ว่า บ่ทันโดนไก่ก็เริ่มตายดูขึ้น ดูขึ้น ไก่ไทบ้านอยู่ใกล้ๆกันนั่นก็ตายบ่เซา แต่ละโตสิถืกควักไส้ควักพุงเบิด คนก็ซาว่าปอบเข้า ปอบมันยังบ่ทันได้แก่ซื่อๆเด้นี่ เจ้าของมันเลยต้องจกตับจกไส้กิน ถ้ามันแก่แล้วสิเข้าไปลี้กินอยู่ข้างใน บ่ฮู้ดอกว่าถืกปอบกินจนกว่าสิตายพุ้น ลูกเขยบอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่า แต่ก็ถืกฮ้าย หาว่าลูกเขยนี่ขี้หึงขี้หวงและใส่ความเมียเจ้าของว่าซั่น แต่ว่ามื้อหนึ่งอยู่ดีๆ ทิดบุญผู้ผัวนี่ก็ไหลตาย มื้อตายนั่นเป็นมื้อวันพระแรม 15 ค่ำ เสียงหมาเห่าหมาหอนบ่เซา ผู้แม่เฒ่าลาวนอนบ่หลับเนาะ ก็เลยนอนมืนตาเล่นอยู่ในมุ้ง มุ้งลาวก็กางอยู่เลาะส้นเฮือนฝั่งหนึ่ง ผู้หลานสาวนางผางนี่น้อยๆ อยู่เด้ ก็นอนอยู่ข้างๆ เพิ่นนั่นละ ผัวลาวก็นอนถัดไปอีก ในบ้านมันก็มืดเบิดเด้ เพิ่นเห็นแต่เงาคนย่างออกมาจากห้องลูกสาวลูกเขย มันเป็นเงาดำๆ แต่ว่าตามันเป็นแสงสีเหลือง มันหยุดเหลียวเบิ่งลาว จากนั้นก็ย่างลงเฮือนไป ลาวจำได้ว่านั่นเงาลูกสาวลาวแท้ๆ พอยามมื้อเช้าก็ได้จัดงานศพลูกเขยนั่นแหล้ว ไทบ้านก็ซากันว่าผีแม่หม้ายเข้าบ้าน พากันหาปลัดขิกมาห้อยไว้หน้าเคียงฮั้วเนาะ แต่ว่ามันผัดบ่ได้ผล เริ่มมีคนตายเรื่อยๆ แต่ว่าแม่ใหญ่เฒ่านี่บ่กล้าเว้าหยังให้คนฟัง มื้อหนึ่งก็มาฮอดคิวพ่อใหญ่เฒ่าพ่อนางขาง เพิ่นมีอาการบ่กินข้าวกินน้ำ บ่ปากบ่เว้านำไผ นั่งซึมอยู่หลายมื้อ บ่ยอมออกจากมุ้งเด้ ก็ได้เอิ้นพ่อใหญ่ทันหมอธรรมแล้ว ลาวมาแต่บ้านอื่นเนาะ มาหดน้ำมนต์ให้ แต่ว่าพ่อใหญ่ทันลาวว่ามันบ่แม่นเป็นไข้ ลาวถืกปอบเข้าว่าซั่น ก็ได้ใช้หว่านไฟนั่นแหล้วฮีด แต่ก็บ่เฮ็ดแฮงดอก ย้านพ่อใหญ่เฒ่าลาวตายย้อนแส้ ถามจั่งใดลาวก็บ่ปาก บ่ยอมเว้าหยังเด้ บ่ทันโดนปอบออก ลาวก็ล้มปางง่างลง ได้ปัวเอากัน ลาวกินข้าวกินน้ำบ่ได้เนาะ แต่ว่าผ่านไปบ่จักมื้อลาวก็ตาย แต่ก่อนลาวสิตายนี่ ลาวได้ซิมหูแม่ใหญ่เฒ่าผู้เมียว่า อีขางมันเป็นปอบเด้อเฒ่า ด้วยความเป็นแม่ ลาวก็บ่อยากเว้าความนั้นความนี้ให้คนรู้จัก ก็เก็บเอาไว้ในใจจนฮอดซุมื้อนี้ล่ะ แฮ่งเห็นมีผู้ชายมาหานางขางลูกสาวซะแล้ว แถมยังเอิ้นว่าสาวขาง สาวขาง เฮ้ย แฮ่งเฮ็ดให้ลาวมั่นใจคักว่าลูกสาวเจ้าของเป็นปอบแท้ๆ หลังจากที่ผู้ชายรายล่าสุดนี้มาหาแม่ใหญ่ขาง ผ่านไปได้ 2 มื้อ ก็มีคนไปพ้อเป็นศพอยู่ข้างทางคือเก่า แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ คนก็ซากันว่า บ่แม่นอีขางมันเป็นปอบติ นี่เป็นรายที่ 3 แล้วเด้นี่ มาหาอีขางแล้วก็ตายนี่ คนว่า ตั้งแต่มื้อพ่อใหญ่พลสิตายนั่น ก็เห็นมันย่างออกมาแต่บ้านลาวเด้ล่ะ ผู้หนึ่งเว้าขึ้น ย้อนช่วงนั้นพ่อใหญ่พลลาวเป็นไทบ้านหนองปลาจ่อยนี่ละ ลาวป่วยกะเซาะกะแซะเนาะ หนักขึ้นซุมื้อซุมื้อ แม่ใหญ่ขางก็มาหน้าบ้าน พ่อมึงเป็นจั่งใดแน่ล่ะนาง ไคขึ้นแน่ไป แม่ใหญ่ขางถามลูกสาวพ่อใหญ่พล จากนั้นเพิ่นก็ขึ้นไปเบิ่งพ่อใหญ่พลอยู่เทิงเฮือน เป็นจั่งใดแน่ล่ะพ่อใหญ่ ข้อยมายาม เซาซะเด้อบาดนี้ ว่าซั่น แม่ใหญ่ขางลาวก็หยิบเอาฝ้ายผูกแขน อันที่เขาเอาไว้ให้คนมายามผูกแขนผู้ป่วย ผูกแขนพ่อใหญ่พลอยู่โดนบ่วางจักเทื่อ เว้านั่นเว้านี่บ่ยอมลง จนว่าซุมมาทีหลังเขาขึ้นมาแหย่ คนมันหลายลาวก็เลยลงมา พอลาวย่างหนีไป คนก็เห็นหมาดำแล่นอยู่ใต้ล่างเฮือนพ่อใหญ่พลคือกัน พอยามมื้อเช้าพ่อใหญ่พลก็เซ็ดบักก้องด้อง คนก็คิดว่าแม่นแล้วละ ไปทางใดคนก็ย้านลาว ระแวงว่าแม่ใหญ่ขางนี่ละเป็นปอบ นางผอมกับครูปานหัวแต่แต่งงานใหม่ เพิ่นก็ปลูกเฮือนหลังบักใหญ่เติบเด้ อยู่เลาะศาลากลางบ้านพอดี พวมมีลูกน้อยๆ ยามกลางเว็นเพิ่นก็สินั่งเล่นอยู่ใต้ล่างเฮือน เอาลูกใส่อู่กวยเนาะ ได้ยินเสียงหมาเห่าสวดสวดมา กะส่องเบิ่ง เห็นแต่แม่ใหญ่ขางถือต่าหมากย่างมา นางผอมนี่ฟ้าวอุ้มลูกขึ้นเทิงเฮือน แม่ใหญ่ขางเห็นจั่งซั้นลาวก็เลยเอิ้นใส่ อีผอม บักเฟืองหน้าบ้านมึงกูขอจักหน่อยได้บ่ นางผอมบ่ตอบเด้ แม่ใหญ่ขางก็เอิ้นไปใหม่ อีผอม มึงได้ยินกูบ่เดี๋ยวนี้ หมาบักแดงสองบักนั่นก็พากันเห่าลาว แม่ใหญ่ขางก็หาจับค้อนแล้วมาไล่ หมาห่านี่เห่าเก่งแท้วะ พอนางผอมบ่ตอบอีก แม่ใหญ่ขางก็ก้มลงไปเก็บบักเฟือง เห็นแต่เสียงจ่มปากจ่มคำ เสียดายมันหล่นถิ่มซื่อๆ กูสิเอาไปล้างแขนล้างขาล้างมือนี่ล่ะ เก็บบักเฟืองสุกใส่ต่าได้สี่ห้าหน่วยแล้วก็ย่างไป คราวหนึ่งนางผอมก็จั่งพาลูกลงมาข้างล่าง ได้ยินเสียงนางเสียมหมู่รุ่นน้อง บ้านเพิ่นอยู่สี่แยกหัวมุมอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เป็นจั่งใดล่ะพี่ คือแล่นขึ้นข้างเทิงไวแท้ <laughs> ข้อยว่าสิย่างไปเล่นนำอยู่แหม บ่กล้าแล้วล่ะบัดนี้ นางเสียมพวมท้องใหญ่ๆ ใกล้ออกแล้วล่ะ หวนสิออกจากบ้านก็ย้านปอบแม่ใหญ่ขางแล่นตำ ก็เลยฮ้องเว้ากันเอา นางเสียมเนี่ยเพิ่นเป็นลูกสาวเดียวพ่อค้าไม้ ดังนั้นบ้านลาวก็เลยเป็นบ้านไม้สองชั้นบักใหญ่ รวยกว่าหมู่หั่นเถาะ ที่ไฮ่ที่นานี่หลายคัก เพิ่นสิอยู่ติดกับถนนมิตรภาพ แต่สมัยแต่กี้นี่ ถนนมิตรภาพเป็นขี้หินแห่บักใหญ่หนึ่งเด้ ไทบ้านก็พากันว่า เป็นหยังจั่งไปหาถางที่ถางทางใกล้ถนนแท้ว่าซั่น สมัยแต่เก่ามันสิปล้นงัวปล้นควายลักเข้ากันง่ายเนาะ เพิ่นว่ามันอันตราย แต่ว่าผู้พ่อค้านี่เพิ่นก็บ่ว่าจั่งซั้นเด้ เพิ่นว่าเอาสะดวก ความคิดตรงข้ามกับครูปานเด้ ไปหาถางเอาอยู่พู้น ติดบุ่งฝั่งซีพู้นแหม เข้าออกก็ยาก เบิ่งบัดยามเขาเจริญแล้ว ลูกหลานเขาขายที่จนว่ารวยเบิดบัดนี้ ผู้เจ้าของขายก็บ่ได้ แม่นางเสียมก็พวมเสียหญ้างอกๆ อยู่ใต้ข้างภูกับกกบักหมากหน้าบ้าน สมัยแต่เก่าเพิ่นสิพากันเคี้ยวหมากแต่เป็นสาวๆ พู้นเด้ แข้วดำเบิดซุคน มึงก็ระวังไว้แน่ล่ะนาง เห็นแม่ใหญ่ขางทางใดก็อย่าไปย่างใกล้หลาย แฮ่งพวมสิออกแล้วท้องก็ใหญ่ๆ แม่ใหญ่ลาวเตือนลูกสาว พอตกยามกลางคืน นางผอมเนี่ยก็ฝันเห็นหมาดำยืนอยู่หน้าเคียงฮั้ว สมัยแต่กี้เพิ่นก็สิเอาเสาแก่นมาปักเป็นเสาเนาะ เป็นวางเป็นวาง เอาไม้ไผ่มาตีคาดเป็นลำๆ เลย บอกอาณาเขตซื่อๆ นะ หลายปีมันจั่งผุเด้ หมาดำมันก็ยืนจ้องอยู่จั่งซั้นละ เพิ่นก็เลยสะเดิดตื่น ฟ้าวสวดมนต์อย่างไว พอยามมื้อเช้าก็เว้าสู่ครูปานผู้ผัวฟัง มันบ่มีหยังดอกผีเผลอนั่น ปอบก็เป็นแต่แนวคนเว้าซื่อๆ ซังไผก็สิไปหาว่าเขาเป็นปอบ ไล่ออกจากบ้านจากซอง คนเฮานี่มันจิตใจบ่ดีแท้ ครูปานว่าให้เมีย ย้อนลาวเป็นคนหัวสมัยใหม่ เทิงเพิ่นก็เรียนมาเนาะ ครูปานนี่เพิ่นได้เป็นครูตั้งแต่อายุ 15 พู้นเด้ ย้อนลาวเรียนเก่งไปสอบก็ได้เลย แต่ว่าแต่งงานก็ 17 18 นี่ละ ได้ลูกชายผู้แรกก็หัวตา 3-4 เดือน คนสมัยเก่าแต่งงานกันเร็ว สร้างครอบสร้างครัวหาอยากหากินกัน บ่เลาะแหละคือซุมื้อนี้เด้ เพิ่นก็แต่งตัวไปโรงเรียน โรงเรียนก็โรงเรียนประถมเลาะบ้านนั่นละ นางผอมได้ยินผัวเว้าจั่งซั้นลาวก็บ่กล้าเถียง แต่ว่าก็บ่ประมาทดอก แต่ละมื้อเพิ่นก็สิไปหาบน้ำอยู่เลาะหนองน้ำในหมู่บ้านพู้นละ ใส่โอ่งใส่แอ่งไว้ ย่างไปไกลเติบ ธรรมดาเพิ่นก็สิมีโอ่งใหญ่เรียงกันไล่ซ้ายอยู่ข้างเฮือนเนาะ ฮองเอาน้ำฝนจากหลังคาไว้กินไว้ใช้ แต่ถ้าหน้าแล้งก็สิไปหาบน้ำมาแต่หนองใหญ่หมู่บ้าน คันปีใดแล้งคักก็สิไปพู้น แม่น้ำซี เอาเกียนไปใส่ แต่บ้านใดจนก็หาบเอา ถ้าน้ำกินนี่เพิ่นก็สิขุดส้างเอาเด้ ส้างก็สิขุดไว้เลาะหนองใหญ่นั่นละ นางผอมเนี่ยก็เอาลูกฝากไว้กับแม่ของนางเสียม นางเสียมมันก็ท้องใหญ่ๆก็ไปนำ แต่ว่าใส่น้ำเคิ่งคุ พอหาบกลับมา ข้างทางมันก็สิเป็นป่าเด้บัดนี้ เฮือนคนบ่ทันได้หลายดอก เห็นแต่แม่ใหญ่ขางยืนดักทางอยู่ ห้วย ท้องใหญ่มันๆ จั่งซี้นี่ หาบน้ำอยู่ตินาง ระวังมันหลุดเด้อล่ะ แม่ใหญ่ขางเหลียวเบิ่งท้องอีนางเสียม อืนน้ำลายเอียกเอียก นางผอมเห็นจั่งซั้นก็ฟ้าวหาบน้ำเข้าไปบังไว้ บ่พากันหยุดเด้ ฟ้าวย่างให้ฮอดเฮือนไวๆ เจ้าเห็นบ่หว่างหั้น ลาวอืนน้ำลายพร้อม นางเสียมเทิงเว้าเทิงหอบเมื่อย แว่เข้าบ้านเจ้าของ เทน้ำแล้วก็ออกไปใหม่ แม่ใหญ่ขางยืนอยู่หม่องเก่าบ่ไปไส ย่างกายบ่ได้ก็เว้าแต่ความเก่า แล้วก็อื่นน้ำลายเอียกเอียกนำดากเขา พอตกค่ำนางเสียมก็ปวดท้องแฮง มันบ่ทันได้ฮอดขวบอยู่คือฟ้าวแท้วะ แม่ใหญ่เล่าว่า ทิดช่วงผู้ผัวนางเสียมนี่ก็ฟ้าวไปตัดหนามบักทันมา ผู้พ่อเนี่ยก็เอาเกียนออกไปเอิ้นหมอตำแย เพิ่นอยู่บ้านหนองน้ำอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันเป็นบ้านเก่าตะเข้าตะเดิม คนก็หลายอยู่หัน หมอธรรมหมอยาก็อยู่หันเบิด หมอท่านที่เราเป็นหมอธรรมก็อยู่บ้านหนองน้ำนี่ล่ะ สัวสิไปสิกลับมามันก็โดนเติบ ไคแน่แต่หมอตำแยเพิ่นบ่ทันได้เฒ่า แต่งของได้ก็จ้ำออกมาโลด มาฮอดก็เห็นทิดช่วงเอาหนามมาโพอ้อมตะแคไว้แล้ว เพิ่นเป็นบ้านไม้สองชั้น บ่ได้มีตารางเฮียนคือหมู่เด้ ชั้นล่างมันก็เอาไม้แอ้มเบิด แต่ว่าพื้นเฮียนก็ยังเป็นขี้ดินคือเก่า เอาตะแคมาตั้งไว้ในเฮียนนั่นละเป็นหม่องออกลูก เสียงคนก็เอกอากย้อนเพิ่นเป็นคนกว้างขวาง พี่น้องเพิ่นหลาย พากันมาซุมเบิง นางผอมนี่ก็บ่ได้ออกไปดอก ถ้าฟังอยู่เทิงเฮียนเจ้าของ ได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องอุแวอุแว นางผอมก็ย่างไปส่อง เฮียนเพิ่นสมัยเก่านี่บ่ได้ปิดทึบเบิด ช่วงฝาแอ้มที่อวยออกไปทางหน้าบ้าน เพิ่นสิเฮ็ดเป็นลูกกรงเด้ ไม้ระแนง ตีตั้งแต่พื้นฮอดหลังคา เหลียวออกไปข้างนอกก็เห็นเบิด ลาวเห็นเงาผู้หญิงผู้น้อยๆ จ่อยๆ ใส่ผ้าซิ่นสีดำ ยืนอยู่หน้าบ้านนางเสียม คือแม่ใหญ่ขางแท้วะ นางผอมคิดในใจ บ่อยแต่คิดส่ำนั่นล่ะ คือยังแม่ใหญ่อันนั้นลาวได้ยินความคิดนางผอม ลาวหันหน้ามาทางบ้านนางผอมซ้าๆ แสงตะเกียงกับขี้ไต้ใต้ล่างเฮียนนางเสียม มันก็ส่องออกมาเนาะ เห็นเงาคนย่างพุบไปพุบมา แสงที่มันส่องถืกหน้า เฮ็ดให้ฮู้ว่าแม่ใหญ่อันนั้น แม่ใหญ่ขางอีหลี ลาวยิ้มตาเป็นประกาย เรืองแสงออกมาจักหน่อย นางผอมฟ้าวหลบเข้าไปแอบอยู่หม่องที่มันมีผนังทึบๆ ใจสั่นย้อนย้าน คราวหนึ่งก็เด่หน้าออกไปส่องเบิ่งใหม่ แต่ก็บ่เห็นแม่ใหญ่ขางอยู่หั้นแล้ว ผ่านไปบ่พอคราว ได้ยินแต่เสียงคนพากันฮ้องไห้ฮือฮือ จำได้ว่าเสียงนางเสียมกับแม่ใหญ่เฒ่า เป็นหยังกันน้อ นางผอมคิด ได้ยินแต่เสียงฮ้องว่า
ซ่อยมันแม่หมอ มันบ่ทันได้ตายแม่นบ่หมอ หลานข้อยบ่ทันได้ตายแม่นบ่ โอ้ยเนาะ
แม่ใหญ่เฒ่าฮ้องแข่งกับนางเสียม นางผอมอยากออกไปเบิ่งใจสิขาดเด้ แต่ว่ามันค่ำมันมืดแล้ว แล้วมันก็แฮ่งมีข่าวเรื่องผีปอบ แล้วก็ยังเป็นปอบตัวเดียวกันที่มายืนอยู่อีก บ่กล้าออกไปเนาะ ก็ได้แต่คิดอีโตนซาด หมู่เพิ่นหัวแต่มีลูกกกก็มาตายจ่อย พอยามมื้อเช้า เพิ่นก็เว้าสู่นายเหลา เลาเป็นพี่ชายครูปาน เพิ่นก็เลยเอาฝ้ายเอาด้ายมาผูกแขนน้องไพกับหลานน้อย กันปอบแม่ใหญ่ขาง มึงก็ระวังให้ดี ท้องแฮ่งมานแล้ว นายเหลาว่า เหลียวเห็นท้องน้องไพพวมใหญ่แล้วเด้บัดนี้ อีกบ่โดนนี่ละก็สิออก แต่ว่าแม่ใหญ่ขางนี่ฮู้แล้ว เที่ยวไปเที่ยวมาหน้าบ้านซุมื้อซุมื้อ ทำท่ามาเก็บบักเฟียงแหน่ บักยมแหน่ไปจั่งซั้น นางผอมก็พยายามเอาลูกขึ้นไว้เทิงเฮือน แล่นหนีลาวประจำ แต่ว่าปอบแม่ใหญ่ขางนี่ มันอยากได้หยังมันสิจ้องเอาไว้เด้ มันถ่มน้ำหมากหมายไว้หน้าบ้านบ่แฮงแล้ว